สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูข่าว Mitsubishi มอเตอร์สั่งประกาศปิดทุกโรงงานนะครับในประเทศไทย สำหรับวันนี้ขอบคุณที่มาด้วยนะครับสำหรับหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ เดี๋ยวทางกันณ์ เรสซิ่งจะฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่างให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติมนะครับ ก็คือทางด้านหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจเขามีรายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ Mitsubishi มอเตอร์ประเทศไทยนะครับ ประกาศหยุดการผลิตทุกโรงงานที่จังหวัดชลบุรีชั่วคราว ในเดือนเมษายนนี้นะครับ แล้วก็มีการจ่ายค่าแรงพนักงานนะครับอยู่ที่ 85% ทุกๆโรงงานนะครับ สำหรับต้นคลิปเดี๋ยวกันณ์ เรสซิ่งขออนุญาตพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับ Mitsubishi มอเตอร์ประเทศไทยก่อนนะครับ เพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านอาจจะ มองไม่ออกนะครับว่าการปิดโรงงานของ Mitsubishi ประเทศไทยเนี่ยมันถือว่ามีความสำคัญมากๆนะครับ สำหรับ Mitsubishi มอเตอร์ประเทศไทยนะครับที่อยู่จังหวัดชลบุรีเนี่ยถือว่าเป็นนะครับอันนี้ตามเนื้อหาข่าวนะเขาบอกว่าถือว่าเป็น เจ้าที่ใหญ่ที่สุดนะครับของ Mitsubishi มอเตอร์ที่อยู่นอกประเทศญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็จริงๆทางด้านของ Mitsubishi มอเตอร์ประเทศไทยนะครับเป็นเจ้าที่ส่งออกสูงที่สุดนะครับในบรรดารถแบรนด์ทุกแบรนด์เลยที่อยู่ในประเทศไทยนะครับส่งออกไปปีที่แล้วเนี่ย 330,000 คันเลยนะครับ สำหรับกำลังการผลิตที่ผลิตในประเทศไทยเรานะฮะของ Mitsubishi มอเตอร์เนี่ยอยู่ที่ 4.4 แสนคันต่อปีนะฮะถือว่าเป็นการผลิตที่ต้องบอกว่ามหาศาลเลยนะครับ รองรับนะฮะตามเนื้อหาข่าวเขาบอกว่ารองรับตลาดในประเทศและส่งออกไปทั่วโลกเลยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่กระทบกับเพื่อนๆสมาชิกผมว่าหลายๆท่านแน่นอนนะครับเพราะว่าโรงงานใหญ่ระดับนี้ สั่งหยุดนะฮะก็ต้องมี feedback มามั่งนะครับ ทีนี้เรามาดูเนื้อหาข่าวของทางหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับเขามีรายงานข่าวมาว่า Mitsubishi มอเตอร์ประเทศไทยเนี่ยประกาศ หยุดทุกโรงงานเลยในจังหวัดชลบุรีแต่ว่าเป็นการหยุดแบบชั่วคราวเท่านั้นนะครับภายในเดือนเมษายนนี้ โดยที่พนักงานในสายการผลิตจะได้รับค่าจ้าง 85% นะฮะโดยที่ไม่ต้องทำงานเขาก็จ่ายค่าจ้างปกติเลยนะครับแต่ว่า 85% ว่าอย่างนั้น สำหรับการประกาศแบบนี้นะครับกันณ์ เรสซิ่งขออนุญาตเสริมนิดนึง ก็ประกาศเท่าที่รัฐบาลประกาศนะฮะอันนี้คือพูดอย่างนั้นเลยถ้ารัฐบาลประกาศปัจจุบันก็คือให้หลายๆท่านนะครับปิด จนถึงเดือนเมษายนนะครับก็คือประมาณปลายเดือนนะฮะหรือว่าสิ้นเดือนเมษาเลยทั้งเดือนเมษาแต่ว่าไม่ถึงก็เป็นคำสั่งนะครับถือว่าเป็นการขอความร่วมมือ อันนี้ก็ต้องดูต่อไปเนาะว่าทาง Mitsubishi Motor ประกาศเท่ากับรัฐบาลไปแล้วนะฮะว่าอนาคตถ้าเกิดรัฐบาลประกาศเพิ่มเติมไปอีกเขาจะหยุดต่อไปหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูข่าวนี้ต่อนะครับ สำหรับ Mitsubishi Motor ประเทศไทยเนี่ยแจ้งต่อพนักงานว่านะครับเตรียมหยุดโรงงานผลิตรถยนต์3แห่งและเครื่องยนต์ ที่ศูนย์การผลิตแหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี เป็นการชั่วคราวนะครับตั้งแต่วันที่1เมษายนเป็นต้นไป แต่ว่าเขาจะปิดไม่พร้อมกันทั้งหมดนะครับ ก็จะมีปิด ปิดเนี่ยพร้อมกันนะครับ แต่ว่าเปิดเนี่ยแตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาข่าวต่อเพิ่มเติมนะครับ เขาบอกว่านะครับ สำหรับสถานการณ์เนี่ยโควิดมันค่อนข้างจะรุนแรงเนาะเขาก็เลยปรับแผนให้ กำลังการผลิตเนี่ยสอดคล้องกับสถานการณ์ตลาดนะครับ แล้วก็ตอบสนองอะไรเกี่ยวกับภาครัฐไปด้วยเลยนะครับ เพื่อให้การปฏิบัติงานของพนักงานเนี่ยในส่วนของการผลิตสอดคล้องกับแผนการผลิต และมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของรัฐ บริษัทจึงขอแจ้งให้พนักงานในส่วนของการผลิตโดยตรงนะครับ ก็คือทางด้านฝั่งของ Direct ในการผลิตโดยตรงนะครับ หยุดงานเป็นการชั่วคราวโดยได้รับค่าจ้าง 85% ในระหว่างที่หยุดงานนะครับ โอ้โห ดีมากเลยนะฮะ หยุดงานก็ได้ตังค์ เป็นบริษัทที่ดีมากๆนะครับ ส่วนการผลิตชิ้นส่วนนะครับ อันนี้โรงงานทั้ง 3 โรงนะเขาจะมีวันที่ปิดแล้วก็เปิดที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวกันเรสซิ่งขออนุญาต อ่านให้ฟังนะฮะ คือโรงงานที่ 1 เขาบอกว่าเขาจะหยุดวันที่ 1 แต่ว่าเปิดวันที่ 26 เมษายน ปี 2563 สำหรับโรงงานที่ 2 นะครับ วันที่หยุดคือวันที่ 1 เมษาเหมือนกัน แต่ว่าเปิดวันที่ 19 เมษายน 2563 สำหรับโรงงานที่ 3 ปิดวันที่ 1 เหมือนกัน แต่ว่าเปิดวันที่ 22 เมษายน 2563 สำหรับการเปิดและปิดเนาะผมว่าก็คงเกี่ยวกับตลาดโลกนะฮะเพราะว่าทางด้าน Mitsubishi มอเตอร์ประเทศไทยนะเขาส่งออกเยอะนะครับ ก็เลยแหมถ้าหยุดนานๆน่ะ มันก็ไม่ได้นะฮะถ้าพูดตรงๆเนาะก็ต้องผลิตต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าทีนี้ทางด้านโรงงานอื่นๆนะครับเขาจะมีโรงงานที่ผลิตเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ชิ้นส่วนอะไรของเขานะครับ แต่นี้ในเนื้อหาข่าวแจ้งมาว่าเป็นการผลิตเครื่องยนต์นะครับ สำหรับโรงงานเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเขาผลิต เครื่อง 4N นะฮะ 4D 4M 4G หยุดวันที่ 1 นะครับ แล้วก็เปิดวันที่ 19 เมษายน 2563 แล้วก็มีโรงงานที่ผลิตเป็นเครื่อง 3A9 นะฮะหยุดวันที่ 1 เปิดวันที่ 22 เมษายนฮะแล้วก็โอ้อีก 2 โรงงานเนาะ ก็เป็นประมาณกันนี่แหละครับ ก็คือเปิดปิดวันที่ 1 เปิดวันที่ 19 หรือว่าวันที่ 22 ประมาณนี้นะครับ คือทางมิตซูเขามีหลายโรงงานเนาะโรงงานที่ผลิตเครื่องยนต์นะครับ ที่แจ้งมามี4โรงงานนะฮะมี 4 โรงงานเลยที่ผลิตเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ แล้วก็ตามเนื้อหาข่าวก็มีแจ้งมาประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านของ Mitsubishi Motor แล้วก็อย่างที่ แจ้งต้นคลิปนะครับเขาจะมี ส่งท้ายเล็กน้อยสำหรับ เนื้อหาข่าวนะครับเขาบอกว่าสำหรับฐานการผลิตของ Mitsubishi Motor ประเทศไทยจังหวัดชลบุรีเนี่ย ถือว่าใหญ่ที่สุดของ Mitsubishi Motor นอกประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็คือประเทศญี่ปุ่นเขาจะออกไปตั้งฐานต่างๆนะครับตามภูมิภาคต่างๆ แต่ว่าทางประเทศไทยเนี่ย Mitsubishi Motor ประเทศไทยเนี่ยถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับนอกประเทศญี่ปุ่น โดยกำลังการผลิตอยู่ที่ 4.4 แสนคันต่อปีรองรับตลาดในประเทศและส่งออกไปทั่วโลกนะฮะ ก็ ก็คาดว่าน่าจะกระทบแน่นอนนะครับ เพราะว่าทาง โรงงานต่างๆเขาหยุดประมาณนี้นะครับ 1 เดือน อันนี้ขอย้ำนะครับว่าเขาเป็นการประกาศหยุดชั่วคราว 1 เดือนนะครับไม่ใช่หยุดตลอดไปนะครับ ก็คือประกาศ ตามนโยบายรัฐอ่ะเพราะว่าช่วงนี้รัฐบาลช่วงเดือนเมษายนนะครับ อันนี้ต้องแจ้งอย่างนี้ ช่วงเดือนเมษาเนี่ยรัฐบาลเขา มีท่าทีว่าจะ แหมเหมือนจะชัตดาวน์เลยนะ แต่เขาไม่ประกาศอย่างนั้น เขาประกาศทีเล็กทีน้อยเนาะตามสถานการณ์ไป แต่ว่าดูจากหลายๆอย่างเนี่ยประกาศให้คนรู้สึกนะฮะว่าเราไม่น่าออกไปนอกบ้านอะแต่คนไทยผมว่าก็ดีนะ ส่วนใหญ่นะครับ ก็มีสำนึกที่ดี เพราะว่าเรารู้ว่าสถานการณ์มันแย่เราก็ปิดตัวเองนะครับเราก็ไม่พยายามติดต่อสื่อสารนะแต่ก็มีส่วนน้อยอะที่มันยังพอมีปัญหาแต่ปัญหาพวกนี้เราพอจะเข้าใจได้นะก็คือพวก เพื่อนๆสมาชิกที่มาจากต่างประเทศอ่ะตอนนี้จำเป็นอ่ะนะฮะอย่างเนี่ยไวๆที่ประเทศอิตาลีอย่างเงี้ยนะฮะถ้าไม่กลับมาโอ้โหอิตาลีแบบ เละเทะแล้วนะฮะตอนนี้คนไทย ก็ต้องกลับบ้านอ่ะนะฮะแต่ก็กลับมาก็มาเฝ้ากันนะฮะมาเฝ้าระวังกัน แต่พอกลับมาก็ต้องมีจิตสำนึกนะครับต้องว่าอย่างนั้นนะต้องมีจิตสำนึกต้องมีการกักกันตัวเองนะครับไม่ไปติดต่อกับคนอื่นนะฮะไม่เหมือนอย่างตะกี้นะที่แพร่ระบาดกันนะปัจจุบันนี้นะครับแหล่งที่มาก็มีไม่กี่ที่เองสนามมวยนะฮะสนามมวยนี่ตัวเด่นเลยนะฮะผมโอ้โหไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนที่ไปดูสนามมวยในวันนั้นนะฮะเขาไปแพร่กระจายโอ้โหเยอะมากนะฮะหลายจังหวัดเลย แล้วก็มีกลุ่ม จริงๆกลุ่มที่มาจากทางเกาหลีเนาะทางเกาหลีใต้ทางประเทศที่เขาติดเยอะๆประเทศจีนเนี่ยไม่มีข่าวการระบาดจากฝั่งนี้เลยนะครับ ก็น่าจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะฮะส่วนใหญ่ก็จะติดมาจากประเทศ อื่นๆไปเลยนะครับ อันนี้เราก็ ต้องเฝ้าระวังนะฮะช่วยเฝ้าระวังแล้วกันเนาะ ถึงตรงไหนแล้วนะผมพูดผมแหวนนอกประเด็นเยอะ คือเดือนเมษานะฮะเดือนเมษาเขาบอกว่าเขาจะ ประกาศนะฮะน่าจะมีประกาศได้หลายอย่างที่มันจะเข้มงวดขึ้นคือเดือนเมษาเนี่ยไม่กี่วันนี้นะครับ ทางด้านค่ายรถ เขาก็เลย มีสนองนโยบายอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะไม่ว่าค่ายรถหรอกผมว่าแทบจะทุกโรงงานนะครับ แต่เจ้าที่อย่าง Mitsubishi อย่างเงี้ยอย่างที่แจ้งนะครับ Mitsubishi ถือว่าเป็นโรงงานใหญ่มากในประเทศไทย ถ้าเปรียบเทียบก็โอ้โหไม่แพ้อีซูซุไม่แพ้โตโยต้าแน่นอนนะครับ เพราะว่า แหมระดับผลิตหลัก 400,000 กว่าคันเนี่ยแหมไม่ธรรมดานะครับ ก็ถือว่าเป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุดโรงงานหนึ่งที่ประกาศ หยุดผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโรงงาน อุตสาหกรรมในประเทศไทยเนาะถือว่าเป็นโรงที่ใหญ่ที่สุดโรงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอัปเดตข่าวต่อไปนะถ้าเกิดมีเจ้าไหนที่ยัง ประกาศหยุดอยู่นะครับ เพราะตอนนี้ มีหลายเจ้าแล้วเนาะที่ประกาศหยุดเรียบร้อยแล้วครับ เจ้าอย่าง Honda อย่างเงี้ยอย่างมิซูอย่างเงี้ยมิซูถือว่าใหญ่ที่สุดแล้ว ตอนนี้ก็จะมีประกาศกับเกี่ยวก็รอนะฮะสำหรับอีซูซุกับโตโยต้า จริงๆ2เจ้านี้เขาผลิตตอนนี้พูดง่ายๆแล้วผลิตยังไม่ค่อยทันนะเขาก็คงจะวางแผนให้มันสอดคล้องกับตลาดของเขานะครับ แทางกันณ์เรสซิ่งคิดว่านะฮะก็คาดว่าไม่นานเขาก็น่าจะประกาศหยุดเหมือนกันนะครับ แต่ก็รอดูต่อไปเนาะตอนนี้ สถานการณ์มันต้องปรับให้เข้ากับโลกให้ได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับ ผมสวัสดีครับ